สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 10 นาฬิกา กับดิฉัน ดารารัตน์มหาตระกูลรังสีกันสักครู่นะคะ กรมทรัพยากรธรณีแจ้งเตือน 22 จังหวัด ที่มีความเสี่ยงแผ่นดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากภายใน 1-2 วันนี้ ขอให้ประชาชนทุกคนเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ฝนตกอย่างต่อเนื่อง ศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัย กรมทรัพยากรธรณี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แจ้งเตือนเหตุเฝ้าระวังดินถล่มและน้ำป่าไหลหลาก โดยขอให้อาสาสมัครเครือข่ายกรมทรัพยากรธรณี เฝ้าระวังภัยแผ่นดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากใน 22 จังหวัด วันที่ 15 พฤษภาคมนี้ เนื่องจากมีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีฝนตกหนักวัดปริมาณน้ำฝนในรอบ 24 ชั่วโมงได้มากกว่า 100 มิลลิเมตร ประกอบกับมีฝนตกสะสมอย่างต่อเนื่อง ทำให้ชั้นดินอุ้มน้ำเอาไว้มาก อาจส่งผลให้เกิดแผ่นดินถล่มได้ ขอให้เฝ้าระวังภัย สิ่งบอกเหตุปริมาณน้ำฝนในบริเวณต้นน้ำ ฟังการแจ้งเตือนของเจ้าหน้าที่ หากเกิดแผ่นดินถล่มและน้ำป่าไหลหลาก เพื่อป้องกันอันตรายได้อย่างปลอดภัย หน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงและฝ่ายปกครองในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิพบการลักลอบขนบุคคลต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายที่บริเวณจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีโดยตรวจพบบุคคลต่างด้าวจำนวนทั้งหมด 26 คนบรรทุกมากับท้ายรถกระบะตู้ทึบและไม่มีแสดงเอกสารประจำตัวที่ทางราชการออกให้ จากการสอบถามคนขับรถได้ให้การว่าจะลักลอบนำพาทั้งหมดเข้าไปทำงานยังจังหวัดชลบุรี โดยกลุ่มแรงงานผิดกฎหมายทั้งหมดจะจ่ายค่าจ้างให้กับนายหน้าคนละ 25,000 บาทเมื่อถึงปลายทาง แต่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้เสียก่อน จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวผู้กระทำความผิดทั้งหมดพร้อมของกลางให้กับสภ.ทองผาภูมิเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ปิดท้ายกันกับข่าวต่างประเทศนะคะ สำนักข่าว AP รายงานว่านายมาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้เดินทางถึงทูเคียแล้ว ก่อนที่การเจรจาหยุดยิงระหว่างรัสเซียและยูเครนจะเริ่มขึ้น โดยก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของทางสหรัฐได้กล่าวว่าเขาคิดว่าประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียจะไม่เดินทางไปที่ทูเคียเพื่อเจรจากับยูเครนหากเขาไม่ได้ไปด้วย ทรัมป์ยังกล่าวด้วยว่ากำหนดการของเขาในวันนี้คือการเดินทางเยือนกาตาร์อย่างเป็นทางการและจะพบปะกับทหารสหรัฐในภูมิภาคแห่งนี้ด้วยอย่างไรก็ดีทรัมป์ไม่ได้ปฏิเสธโดยสิ้นเชิงเรื่องการเดินทางไปที่ทูเคียแต่กล่าวว่าเขามีแผนที่จะส่งนายรูบิโอไปแทนและบอกว่าในอีกไม่กี่วันนี้เขาจะทราบชัดเจนว่าทางปูตินเพียงแค่ทำให้เขาหลงคิดว่ารัสเซียเปิดกว้างสำหรับการเจรจาเพื่อยุติสงครามยูเครนหรือไม่
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจโอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
ติดตามข่าวครั้งต่อไปกับเที่ยงวันทันข่าวเวลา 12 นาฬิกาและกลับมาพบกับทันข่าวอีกครั้งเวลา 14 นาฬิกาสวัสดีค่ะ